สวัสดีครับก็อยู่กับ Cx8 นะครับรถพี่ปิงนะครับวันนี้ก็มาทำการติดตั้งตัว Kick Sensor นะครับตัวนี้นะครับของเราเนี่ยสามารถเตะได้หลายมุมนะครับเดี๋ยวเราลองมาลองชมกันเลยดีกว่าครับเดี๋ยวรบกวนพี่ปิงครับเชิญเลยครับ อ่า นี่นะครับ เตะได้ทั้งเปิดและปิดนะครับ ของเราเนี่ยการติดตั้งก็อยู่แค่ชั่วโมงเดียวเท่านั้นนะครับอ่า เนี่ยครับ ระบบเดิมก็ยังอยู่ครบหมดทุกอย่างนะครับ อ่าสามารถเตะแบบแนวเฉียงเฉียงก็ได้นะครับเดี๋ยวลองลองให้พี่ปิงเตะดูครับเฉียงเฉียงครับ อ่า ไม่โดนนะพี่ <laughs> อ่า โอเค เซนเซอร์มันจะอยู่ประมาณช่วงกลางประมาณนี้นะครับ อ่าคราวนี้เวลาเราเตะก็อ่าแหย่ไปตรงกลางแต่เราเราสามารถแหย่ได้ทุกมุมนะครับ อ่า โอเคครับผมแล้วก็ฟังก์ชันต่อไปนะครับจะเป็นกระจกพับออโต้ครับเดี๋ยวรบกวนขอกุญแจพี่ปิงหนะครับ ขอบคุณครับอ่าตัวนี้ครับก็จะเป็นกระจกพับออโต้นะครับปกติเนี่ยเราล็อกรถกระจกจะไม่พับนะครับตัวนี้พอเราล็อกรถครับกระจกก็จะพับกดปลดล็อกครับกระจกก็จะกางอย่างนี้นะครับ อ่า นี่ครับก็ช่วยป้องกันเวลาที่เราจอดรถแล้วคนมาเดินชนอะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่าโอเคครับผมตัวนี้ก็อยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ อ่า เดี๋ยว รีวิวต่อไปจะเป็นตัวกล่อง CarPlay Touch ครับผม